เต็มในกระเป๋า
นะ ใคร
ขนมจีบยั่วๆ จ้า
เอานั่นทับไว้ดีๆ นี่ขนม
ขนมจีบแม่ทองดีเด้อ มาจากในเมืองเด้อ
หลานนึงไง ทิด พอไส้ ลูกเต็มโตเลย
จ้า
อยู่นี่แหละ อยู่กันนี่แหละ
ใส่มนต์ดำเหรอ ต้องเป็นพอไส้หาเป็นแม่ยิ่งหลวงเหอะ
ลูกใหญ่ๆ ชิ้นโตๆ เลยจ้า หมูแน่นๆ จ้า
ไม่ เฮ้ย หลวงปู่
มี มี
ทิด
กำลังว่าจะกินข้าวนี่ กำลังจะไปซื้อหมูหยองมาให้เจ้าให้
แต่ไม่มีที่ไหนเนาะ
อันนี้ขนมจีบแม่ทองดีเด้อ ของเพื่อนขายอยู่ในเมืองจ้า ยั่วๆ จ้า ลูกใหญ่อยู่เด้อ พี่น้อง
หมูเน้น
ๆ หมูเน้นๆ หมูเน้นๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ น้ำจิ้มยั่วๆ เด้อ ลูกใหญ่เด้อ ไฟกระพริบเลยเด้ ยั่วๆ จ้า นี่จ้า แล้วก็จิ้มเบะ จิ้มเบะเด้อพี่น้อง เฮาก็กินเลยมื้อเช้า เฮาซื้อมา เฮาแช่ไว้แล้ว เฮาก็มาอุ่นเด้อ ฮ้อนๆ ควันอวยรวยอวยรวย เฮาก็มากินยามเช้ากับขนมปังอีหยัง น้ำกาแฟเฮาเด้อพี่น้อง ก็มากินนำกันเด้อ
จ้า
อร่อยเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมิตรซี่ชาแนลแน่เด้อจ้า